สองแรกหนึ่งหึงลิเวอร์พูลเสนอชื่อสองแข้งพ่วงคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักในดีลนี้ครับหงเร่งเดินเกมสื่อระบุว่าลิเวอร์พูลเดินเกมเสนอให้สองนักเตะกับนิวคาสเซิลนะแชมป์คาราบาวครับทีมล่าสุดฮะในการพิจารณาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักมาร่วมทีมหงแดงครับหวังว่าทีมแชมป์คาราบาวเขาจะตอบตกลงนะครับนะฮะลิเวอร์พูลครับเป็นอีกสโมสรที่ตกเป็นข่าวคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักนะกองหน้าทีมชาติสวีเดนมาแทนที่ดาร์วินนุนเยสหัวหอกจอมฝืดที่สองเขาว่าจะโดนอาร์เน่สล็อตครับผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์โละออกจากทีมซัมเมอร์นี้นะฮะแล้วก็ไปคว้าอิซักมาตามที่เข้าใจกันนะครับผมขณะเดียวกันครับทีมอาร์เซนอลครับที่มีข่าวกับอิซักเหมือนกันครับน่าจะเป็นเข็นไปที่วิกเตอร์โยเคเรสครับอ่าของอ่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะซึ่งเคสนี้ก็ปล่อยอาร์เซนอลเขาไปสู้กับแมนยูเอานะครับผมนะเพราะว่าผู้อำนวยการของอาร์เซนอลนะครับก็คืออันเดรียเบต้านะฮะก็สนใจสตาร์ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนแถมต้นสังกัดในลีกโปรตุเกสนะน่าจะยอมขายด้วยเพื่อแลกกับเงินก้อนใหญ่นะครับนะที่จะปล่อยโยเคเรสไปนะครับแต่มันผิดกันครับนิวคาสเซิลเจ้าของเขามีตังค์ฮะเขาไม่สนใจเขาอาจจะเก็บอิซักไว้นะฉะนั้นข้อเสนอต้องแบบสุดๆจริงๆนะครับถึงจะเอาอิซักมาได้นะครับผมนะฮะสำหรับดีลระหว่างลิเวอร์พูลอิซักล่าสุดครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมากิฟมีสปอร์ตครับกล่าวอ้างว่าหงแดงพร้อมส่งสองนักเตะให้แชมป์คาราบาวครับและการติดต่อซื้อดาวยิงทีมชาติสวีเดนโดยพวกเขาขอยื่นดิเอโก้โชต้าครับแล้วก็ฮาวิเอลเลียนครับให้กับเอ็ดดี้ฮาวพิจารณาด้วยนะครับเผื่อว่านายของสาริกาจะสนใจฟอร์มของทั้งคู่แล้วเอามาร่วมทีมครับซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าลิเวอร์พูลเคยพยายามยื่นโจโกเมสกับอาเจอร์คอนซ่าให้ครับแต่สาริกาเขาไม่เอานะครับเขาไม่มีแผนจะเสริมแผงหลังหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเอาสองนี้มาทำอะไรก็คือนิวคาสเซิลไม่มีแผนเสริมเกมรับนะครับอีกคนนึงครับก็คือดาร์วินนูนเยสเอาให้เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเอาไปเสริมด้วยนะครับสามแลกหนึ่งเลยก็เป็นได้นะสำหรับดีลนี้นะครับน่าสนใจเลยนะน่าจะเอาจริงนะครับแล้วว่าเพราะว่าสุดแล้วนะครับคือยอมแลกนักเตะคือที่เอ่ยชื่อมาไม่ใช่ไม่เก่งด้วยนะถือว่าเก่งนะคือโทต้าเอลเลียเนี่ยมันคือเล่นได้อะนะครับมันเล่นได้เลยนะครับของไอ้นักเตะพวกนี้นะครับมันทำมันลงสนามได้เลยมันเล่นลงสนามดีด้วยนะครับผมอ่ะข่าวสารที่ดีแบบนี้นะครับมีให้ตามกันทุกวันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะครับผมอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ